โดดอย่าให้ตายนะคะ โดด อุ้ยมีคนเสียชีวิตด้วย โดดสิครับ รออะไรโดด โดด หนูโดด หนูต้องโดด หนูต้องโดดแล้วลูก หนูต้องโดด ไปแล้ว ก็วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมประกวดชุดกันนะคะ โดยที่อยากให้ทุกคนนะคะ แต่งตัวให้ดูเป็นคนมีพลังวิเศษ แต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูเป็น Super Hero หรือว่าเป็นแบบคนที่มีพลังวิเศษนะคะ จะแต่งตัวยังไงก็ได้นะคะ อย่างพี่มุกอย่างเงี้ยอาจจะแต่งตัวเนี่ยเป็น The Flash ดูเป็นคนมีพลังวิเศษปะดูดิมือมีไฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็ดูเป็นคนที่มีพลังวิเศษอยู่นะ The Flash เขาก็มีพลังวิเศษอยู่แล้วถูกปะแต่งตัวธีม Super Hero นะคะสู้ๆนะคะทุกคน เจอกันหลังคาโรงงานค่ะไหนดูดิ Super Hero แต่ละคนแต่งตัวให้ดูมีพลังวิเศษอะแบบว่าเดี๋ยวมุกจะไปจินตนาการเองนะคะว่าคนนี้มีพลังอะไรมีพลังอะไรนะ ขออนุญาตปิดไมค์ใน Discord นะคะ หนูต้องไปฟังใน stream เอานะ ตอนนี้นะคะจะมีการรวมพลระหว่าง Super Hero ของแท้และของเทียมนะคะ ทำไมเหมือนน้อยเลยอะโอ้ไม่น้อยไม่น้อย ยืนเรียงแถวกันเลยครับ Super Hero ทุกคน มุกเป็นดั่งธานอส เอ้ยไม่ใช่ ธานอสมันตัวโกงอะมารวบรวมแล้วก็จะสั่งการให้ฮีโร่คนนู้นคนนี้คนนั้นไปทำอะไรต่ออะไรนะคะ ซึ่งวันนี้มุกได้รับมอบหมายภารกิจมาว่าให้คัดเลือก Super Hero ที่ดูมีแววว่าจะแบบช่วยกอบกู้โลกได้มากที่สุดนะคะหนึ่งคนมาร่วมกอบกู้โลกกับมุกนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนไหนเป็น Super Hero หรือคนไหนไม่ได้เป็น ต้องเรียกว่าคนไหนแท้คนไหนเทียมดีกว่า ยืนกันนิ่งๆค่ะทุกคนอยู่ในความสงบกันด้วยนะคะ ใครยืนไม่พอก็ยืนต่อมาข้างๆได้ค่ะ Super Hero ทุกคนนะคะเฮ้ยทำไมมีคนต่อยเพื่อนอ่ะ คนไหนต่อยคนนี้หรอ สุดยอดค่ะ ดีมากคนนี้น่าจะเป็น Super Hero ได้ดีนะคะ เพราะว่าปกป้องเพื่อนๆทุกคนพี่มูขอให้ทุกคนแบ่งเป็นสองแถวนะคะ แล้วก็ยืนกันห่างๆกันสองแถวยืนห่างๆกัน แล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะคะ มันจะดูเป็นภาพที่สวยงามมาก ยืนให้มัน balance กันหน่อยสิ เออ โอเคครับ พี่จะทำการตรวจสอบ Super Hero ทุกคนที่ได้มาพบเจอกันในวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนโปรดยืนอยู่ในความสงบนิ่ง ห้ามขยับ ห้ามต่อย ห้ามอะไรทั้งนั้น ถ้าสงบนิ่งไม่ได้เดี๋ยวจะจัดการแล้วนะ จะใช้พลังแล้วนะ คนนั้นทำอะไร คนนี้ทำอะไร บอกให้ยืนอยู่ในความสงบนิ่ง ใช่ไหม ทุกคนก็ดูแล้วกันว่า คนแบบนี้จะเหมาะเป็น Super Hero ไหมล่ะ เออ แล้วก็ไม่ตายด้วย เนี่ยทุกคนมูไม่ชอบคนแบบนี้เลยอะเขาวิ่งไปหาใครคนนั้นต่อยเขาให้หน่อยครับเขาวิ่งไปหาใครต่อยให้หน่อยเร็วคือแบบทำคนอื่นเขาเสียเวลาเนี่ยเออจะไม่รับคนแบบนี้เข้ามาเล่นอีกแล้วนะคะไปไปยืนไปยืนไปยืนขอทุกคนอยู่ในความสงบนะคะ คนแรกเลยนะคะ คนนี้ดูมีพลังวิเศษนะคะ มือเขาดูมีพลังอะไรบางอย่าง อาจจะแบบว่าคลิกเดียวนะคะ คลิกเดียวคนตายได้เลยอะไรอย่างนี้อ่ะคนนี้ดูมีพลังวิเศษให้ผ่านก่อนละกัน คนนี้ดูไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยนะคะ เป็นคนธรรมดาที่เต้นเป็นอย่างเดียว เฮ้ย คนนี้กับคนนู้นดูแบบมากันแพ็คคู่ปะเนี่ย อ่ะ คนนี้ คนนี้ดูมีพลังวิเศษก่อนให้ผ่านนะคะ คนนี้เหรอ เฮ้ย คนนี้น่าจะดูบินได้นะ ขาเขามีแสงไฟพุ่งด้วยนะ คนนี้อาจจะลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ คนนี้ดูมีพลังวิเศษที่เกิดจากการประดิษฐ์รองเท้าขึ้นมา ไม่ได้เป็นพลังวิเศษที่เกิดจากตัวเองนะคะ ขอโทษนะคะ คนนี้เหรอ เฮ้ยเขาน่าจะมีดวงตาที่แบบว่าส่งเลเซอร์ออกมาได้นะคะ คนนี้ คนนี้ได้อยู่ครับ ส่วนคนนี้นะคะ พลัง พลังวิเศษของเขาน่าจะคือหัวเขาเหม็น เหม็นชึ่ง คนข้างๆก็จะตายเพราะความเหม็นของหัวเขานะคะ มันเหมือนมีกลิ่นลอยออกมาใช่ไหมพี่มุกไม่น่าคิดไปเองนะ คนนี้นะคะ ดูเหมือนเป็นแม่หมอยิปซีอ่ะ คนนี้น่าจะไม่มีพลังวิเศษนะ ขอโทษนะคะ คนนี้ทำอะไรได้อ่ะ แต่เอวเขานี่มีแบบน้ำน้ำออกมานะคะ ก็คนนี้น่าสนใจมากค่ะ ให้ผ่านก่อน คนนี้เหรอคะ เท้าเขามีล้อระเบิด มีไฟนะคะ คนนี้น่าจะดูไม่น่าเป็น Super Hero นะคะ น่าจะแบบเป็นเด็กที่เอารองเท้าใครไม่รู้มาใส่นะคะ คนนี้เหมือนตัวโกงเลยอะเหมือนเป็นตัวโกงที่จะแบบมาฆ่าคนอะดูยังไม่เป็น Super Hero เท่าไหร่นะคะ พี่ขอโทษนะ อ้าว ทำไมคนนั้นตายอะอ่ะทุกคนขยับกันมาหน่อยขยับขยับมันจะได้ไม่ชิดกันมากค่ะอุ้ยน่ากลัว คนนี้ก็ดูเป็นตัวโกงอีกแล้วอะดูไม่น่าจะช่วยกอบกู้โลกได้นะคะ พี่ขอโทษนะ เฮ้ยคนนี้คนนี้ดูเหมือนไอ้เนี่ย Black Panther คนนี้เป็นฮีโร่เฮ้ยเหมือน Black Panther เลยอะสองคนนี้เป็นฮีโร่นะคะ เราจะไม่กำจัดเขาออกนะคะ คนสองคนนี้น่าจะช่วยคนได้ค่ะ ส่วนคนนี้ล่ะครับ คนนี้นี่ดูยังไงก็เป็นตัวโกงนะคะโครงกระดูกนั่นสิ เนี่ยดูเป็นตัวโกงอ่ะ พี่ขอโทษค่ะ The Hulk ที่อยู่ในร่างอะไรนะ พากินสันเนาะดูน่าจะเป็นฮีโร่ได้อยู่ฮีโร่ไม่จำเป็นจะต้องหน้าตาแบบคนนี้ คนนี้คล้ายๆคนนั้นเลยค่ะ แต่ดูจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นนอกจากหัวเหม็นแล้วยังส่งสายตาพิเศษได้ออกมาจากลูกตานะคะคนนี้ก็ไปซ้ำอ้าวใครฆ่ากันอีกแล้ว มีคนฆ่ากันเหรอ เป็นฮีโร่ต้องอย่าฆ่ากันนะคะอ่ะขอเช็คฝั่งนี้ก่อนนะคะ คนนี้ดูดูไม่ได้เป็น Super Hero นะคะ พี่ขอโทษนะ เราดูไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยอะส่วนคนนี้นะคะ คนนี้ดูดูมีพลังวิเศษอยู่นะ ก็คือทำให้มุกหลงรักอ้า เฉยเลย มุกอุตส่าห์ส่งหัวใจให้เขาไม่ตอบรับหัวใจมุกตายไปเลย <laughs> แต่ส่งหัวใจให้ไม่ตอบรับ ดูยังไงก็ไม่น่าจะมีพลังวิเศษนะคะ ขอโทษนะ โอ้คนนี้น่าจะมีพลังวิเศษเหลือล้น คนนี้ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะ ทำให้เด็กๆในช่วงวาเลนไทน์นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าเขามีขนมมาแจกนะคะ ก็คนนี้ให้ผ่านนะ ส่วนคนนี้นะคะ เออมุ้ยคนดูที่อกเขา คนนี้น่าจะมีไฟสุมซวงอยู่ในอกนะคะ คนนี้อ่ะส่วนคนนี้นะคะ คนนี้ดูจะ โอ้โห ดูดูค้างคาวเต็มแขนไปหมด คนนี้จะช่วยโลกหรือจะฆ่าคะเนี่ย อ่ะ คนนี้ให้ผ่านก่อนละกันเผื่อเขาจะแบบว่ากลับใจจากเป็นคนไม่ดีกลายเป็นคนดีได้นะคะ ส่วนคนนี้ คนนี้มูรู้สึกว่ามีซ้ำเยอะแล้วนะ ซวยเลย มีซ้ำเยอะแล้ว ซวยเลยนะคะ คนนี้นะคะคนนี้เหมือนเลตตี้เลยอะเป็นเหมือนแบบนักแข่งรถใน The Fast and Furious นะคะ แต่ว่าต้องการ Super Hero นะคะ หัวเหม็นอีกแล้วอะเหม็นเยอะเกินละ คนนี้ เฮ้ย คนนี้ตรงอกเขาก็มีอะไรบางอย่าง ตรงแขนเขาก็ดูแบบว่ามีแสงไฟมีอะไรอย่างงี้ ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าคนนี้มีพลังวิเศษอะไรกันนะคะ ส่วนคนนี้นะคะพี่ว่าคนนี้ไม่มี คนนี้เหรอ เฮ้ยทำไมเอวเล็กขนาดนั้นน่ะ เอวเล็กจังเลยอะค่ะ คนนี้น่าจะมีพลังวิเศษนะคะ ที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองกินได้ยังไงโดยไม่อ้วนนะคะ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน คนนี้นะคะ พลังวิเศษคือเซเลอร์มูน ตืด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  เซเลอร์มูนผ่านไปก่อนละกัน ส่วนคนนี้นะคะหุยคนนี้น่าจะเป็น Aqua Girl เป็นคนที่มีพลังวิเศษที่ขึ้นมาจากในน้ำ ส่วนคนนี้ Black Panther อีกแล้ว คนนี้ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะ ทุกคนนะครับ มานี่มานี่ ทุกคนตามพี่มุกมาค่ะ ไปยืนอยู่ตรงขอบฝั่งโน้น ไปยืนตรงขอบฝั่งนี้กันค่ะ ทุกคน เดี๋ยวพี่มุกจะลองทดสอบนะ กระโดดขึ้นไปข้างบน ทุกคนต้องหาวิธีขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ให้ได้ เราจะเหาะลงไปข้างล่างด้วยกัน มาเร็วภาพนี้จะเป็นภาพที่สวยมากทุกคน ปีนขึ้นมาค่ะเร็ว ทุกคนจะต้องปีนขึ้นมาเร็วๆทำไมไม่มีใครขึ้นมาได้แล้วมุกขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย อ่า มาได้แล้ว ขึ้นมาขึ้นมา เราจะเป็น Super Hero Super Hero ต้องไม่ตายนะเข้าใจไหมโดดลงไปต้องไม่ตายนะครับ Super Hero ทุกคนขึ้นมายังครับ อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูน้องช้างดิ น้องช้างแบบว่าย่อให้คนอื่นขึ้นไปอ่ะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เตรียมตัวนะตืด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 ไปนะครับทุกคนกระโดดลงไปได้ พี่จะยืนดูอยู่ตรงนี้ ทุกคนโดด โดดลงไปครับ อุ้ยมีคนยืนรอข้างล่างเต็มเลยอะ Super Hero ทุกคนโดด โดดเร็วโดด ไม่มีใครกล้าโดดเลย ไม่มีใครกล้าโดดเลยอะเดี๋ยวเราวงบีบแล้วเราโดดพร้อมกันก็ได้ โอเคไหมเอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ไปสองคนแล้วนะคะ โดดอย่าให้ตายนะคะ โดด อุ้ยมีคนเสียชีวิตด้วยอะ โดดสิครับ รออะไรโดดโดด หนูโดด หนูต้องโดด หนูต้องโดดแล้วลูก หนูต้องโดด ไปแล้ว จะตายไหมเอ้ยไม่ตาย ไม่ตายครับ แต่จะตายเพราะวงนี่แหละ Super Hero ที่เหลือรอดอยู่นะคะ ทุกคนเดินเดินไป peak ค่ะ เดินไป peak พี่พี่จะออกคำสั่งนะคะ ทุกคนต้องทำตามนะ ตอนนี้ทุกคนได้รับภารกิจมอบหมายนะคะ ให้ไป peak ก่อนนะคะ เดินไป peak เดินไป peak พี่ดูได้แค่คนนี้คนเดียว เพราะฉะนั้นคนนี้นะคะ คนที่พี่ดูอยู่นะคะ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆคนอื่นๆนะคะ อย่าเพิ่งฆ่ากันทุกคน อ่า คนนี้นะคะ ไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ ผม แล้วก็คนอื่นๆที่เหลือนะคะ ต่อแถว เดี๋ยวทุกคนจะต้องทำตามคนนี้นะคะ น้องคนนี้ฟังพี่ด้วย แต่มันจะดีเลยนะ ยืนเรียงกันให้หมดเลยละกัน เดี๋ยวมุกจะ เดี๋ยวหาเปิดเพลง Super Hero ก่อน ยืนเรียงกันให้หมดเลยครับ ยืนเรียงกันไปแถวหน้ากระดานเลยค่ะ ทุกคนนะคะ อ๋อ นี่เพลง Super Hero Super Hero ทุกคนไปยืนเรียงกันก่อนนะครับ เร็ว ทุกคนเต้น เต้นให้ดูเหมือนว่าเป็น Super Hero ด้วย คนไหนเต้นไม่ดูเหมือนเป็น Super Hero นะครับ เดี๋ยวเจ้าจะตายเพราะว่าวงจะบีบ อ้าว คนนี้ไม่เต้นเหรอ เต้นเต้น เออ คนนี้ดีมากเลยยืนดูให้มุกแบบมองเห็นอะ ดีมากเลยนะคะ มันไม่มีท่าเต้นที่เป็น Super Hero เลยเหรอ เอ้ย คนนี้ได้อยู่ คนนี้ได้อยู่ครับ คนนี้ได้อยู่ มุกไม่สามารถฆ่าได้ ถ้ามุกฆ่าได้มุกจะฆ่าแล้วเนี่ย เสียดายอ่ะ น้องช้างอ่ะ จริงๆ น้องช้างนี่เป็น Super Hero ที่แท้จริงเลยนะ เพราะว่าเขามีการแบบว่าต่อตัวให้คนอื่นขึ้นไปอ่ะ น่ารักมาก ยอมยอม ยอมใจในความดีนะคะ เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวให้ Super Hero นะคะ ทุกคนฆ่ากันเองเลยครับ ต่อยกันเองเลย ใครที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายจะเป็นผู้ที่มีพลังมากที่สุดและยืนหยัดอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ ใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะ ได้รับพลังวิเศษจากพี่มุกสืบทอดต่อไปเลยอีกนะคะ พลังวิเศษนี้ก็คือบัตรเปลี่ยนชื่อฆ่ากันนะคะกัน ต่อยกันนะคะ ต่อยกันวงจะบีบแล้วฆ่ากันเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ฮีโร่ที่แท้จริงนะคะ เซเลอร์มูนมาต่อยมาต่อยอ๋อหนูคือน้องช้างเองเหรอ น้องอิงหนูน่ารักมากเลยรู้ปะหนูเป็นผู้เสียสละที่แบบสุดยอด หาใครเทียบเทียมไม่ได้เลยค่ะ หนูไม่น่าตายเลยพี่พี่สงสารหนูมากเลยอะอีกหกคนสุดท้าย ดู Super Hero ไม่อยากจะฆ่ากันเองเลยนะคะ อ่ะเปิดเพลงก่อนแล้วกัน ขอหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้ Super Hero และแล้วคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายที่จะไปกอบกู้โลกนะคะ ก็คือ แทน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 เรียบร้อยเราได้ Super Hero ที่แท้จริงมาแล้วนะคะ น้องคีนูก็อต <laughs> ชื่อชื่ออะไรวะคนูคนูก็อตนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เป็น Super Hero ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ เอวเอวนี่คือแบบเล็กมากนะคะ